สำนักงานเกษตรอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร คือ การรวมกลุ่มของสตรีในภาคการเกษตรที่มีวัตถุประสงค์เพื่อรับและถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรและเคหกิจเกษตร เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวเกษตรกรและชุมชน วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 1. เพื่อให้แม่บ้านเกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ใช้พลังความคิด กำลังกาย กำลังทรัพย์ และจิตใจ ในการปรับปรุงยกระดับฐานะของสังคมเกษตรให้ดีขึ้นทุกวิถีทาง 2. เพื่อให้แม่บ้านเกษตรกร ซึ่งเป็นผู้ประกอบการเกษตรมีความรู้ด้านการผลิตการจัดการสามารถเข้าถึงบริการของรัฐ 3. เพื่อให้แม่บ้านเกษตรกรมีความรู้ด้านเคหกิจเกษตร ในการปรับปรุงความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้น และเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว 4. เพื่อให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรช่วยกันแก้ไขปัญหาสังคม และดูแลสิ่งแวดล้อมชุมชนให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ประโยชน์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 1. ทำให้มีการรวมกลุ่มทำงานกิจกรรมต่างๆ ได้ผลดียิ่งขึ้น 2. ช่วยการตัดสินใจของแม่บ้านเกษตรกร และการมีส่วนร่วมในงานพัฒนาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน 3. ช่วยให้แม่บ้านเกษตรกรได้พัฒนาเต็มศักยภาพ สามารถสร้างสุขให้ครอบครัวชุมชนและสังคม 4. ได้รับความเชื่อถือจากองค์กรภาครัฐและเอกชน ในฐานองค์กรตัวแทนของแม่บ้านเกษตรกรมากกว่าโดยลำพัง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโนนแดง มีการรวมกลุ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 สมาชิก 30 ราย โดยมีนางสิริการ เผ่าดวงดี เป็นประธานกลุ่ม สมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโนนแดง ส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาที่ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และการทำการเกษตรแบบผสมผสาน แต่รายได้ไม่เพียงพอในการดำรงชีวิต เนื่องจากราคาผลผลิตตกต่ำ และในบางปีมีประสบปัญหาน้ำท่วม ทำให้ไม่ได้ผลผลิต จากปัญหาในชุมชนเหล่านี้ นางสิริการ เผ่าดวงดี และสมาชิกในหมู่บ้าน จึงได้มีการรวมตัวกันและจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เพื่อต้องการสร้างอาชีพ สร้างรายได้และแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับครอบครัว่และชุมชน
แม บ้านขวัญใจเกษตรกร เราพร้อมสังวรเรื่องการพัฒนา มันขยันมันออมเงินตราผลิตผลไรนาเหลือเก็บมาถนอมไว้กิน แม่บ้านขวัญใจคนดี ความรู้เธอมีเรื่องขุดหาทรัพย์ในดิน เลือกสวนไรนาทำกิน เป็นมิ่งขวัญชีวินเพิ่มทรัพย์สินให้ครอบครัว งา บ้านจัดไว้ให้ถูกอนามัยสวยงามถูกใจทวนทั่ว ทั้งงานการครัว ปลูกผักปลูกถั่ว สวนครัวโภชนาการ แม่บ้านรักงานเกษตรจริงใจ ช่วยหารายได้ทำสิ่งของใช้เมื่อว่างจากงาน เป็นคู่คิดร่วมจิตพ่อบ้านสามัคคีช่วยกัน สร้างสวรรค์ให้ครอบครัว